สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตัวกาแฟกันนะคะ เราจะมาบดเมล็ดกาแฟให้คุณลูกค้าดูจากเครื่อง Vitamer ตัวนี้นะคะ จะมีกระบอก2ใบนะคะ แต่เราจะใช้ใบเล็กในการบดนะคะ โดยใบมีดเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถแยกถอดไปล้างได้นะคะ เริ่มต้นเราจะนำเมล็ดกาแฟนะคะ เทตามขีดที่เราต้องการนะคะ อันนี้ร้านจะเทถึงขีดแม็กเนาะ ทีนี้เราก็จะทำการบด โดยใช้เครื่องปั่น Vitamer นะคะ เริ่มต้นให้คว่ำเครื่องเหมือนเดิมนะคะ และกดเรียบร้อยแล้ว แค่รอบเดียวก็พอนะคะ เรามาดูความละเอียด นี่ นะคะ นี่นะคะ ผงกาแฟที่เราได้นี่นะคะ ผงกาแฟที่เราได้ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าต้องการความละเอียดขนาดไหน ถ้าไม่ต้องการความละเอียดมากก็ให้กดปิดเครื่องได้เลย หรือถ้าอยากได้ละเอียดอีกก็กดปั่นได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค ต่อไปเราจะไปชงกาแฟกันได้เลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อด้วยการชงกาแฟนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการชงกาแฟสด อันนี้คือกาแฟที่เราบดเมื่อตะกี้นะคะ ทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะแค่นี้ค่ะ เราก็รอนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ากาแฟจะน่าทานไหม นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถทำเองได้ในoffice หรือทำที่บ้านได้เลยนะจ๊ะ